สวัสดีครับวันนี้ พามา ชมนะครับ หกพันหก เพลาเดียวครับ หกพันหก อ่า ที่สามครับ หกพันหก อ่าเช็คมาทั้งคันนะครับ ตัวนี้เป็นรถบิ้วใหม่ทั้งคันครับ ก็ ฟิตเครื่องยนต์ใหม่นะครับ ตีปอกเป็นแหวนลูกสูบ เพลาลิ้นข้างในใหม่หมดนะครับปั๊มน้ำมันเครื่องต่างๆ ชาอกฉาบก้าน ใหม่ทั้งชุดนะครับ เช็คปั๊มเชื้อเพลิงให้เรียบร้อย ครับ ท่อนเกียร์ท่อนท้ายก็รื้อเช็คหมดครับระบบไฮดรอลิกฝาไฮ ไล่หัวยันท้ายครับ ใบมีดก็ ม้วนให้ใหม่ครับใบมีดม้วนสำเร็จแล้วก็ปะให้ใหม่ โครงเดิมครับ ก็ ไม่ต่างจากของใหม่แล้วครับเลาะเสร็จแล้วแปะเสร็จแล้ว ปะใบมีดใหม่ครับ ครับ ท่อเสียใหม่ครับสไตล์ร้านเรา ชุดกรองแห้งเลดครับ กรองเปียกครับ แล้วก็กรองแก้วครับลูกใหญ่ ประมาณนี้ครับ ชุด control ใบมีดใหม่ครับ อันนี้เป็นพวงมาลัย power ครับ ระบบไฟใหม่ทั้งคันนะครับ หลังคาใหม่ยางใหม่สี่เส้นครับ ใบผานใหม่ครับ ผานเจ็ดครับ ซี เอ็ม ที ครับ เก็บงานให้เรียบร้อยครับ จะให้ดูระบบไฟครับ เป็นจอดิจิตอลนะครับ ดูง่ายครับ หางตัวนี้เป็น ปั๊มขาวใหม่นะครับ ใบใบผานใหม่ครับใบ อ่าเจ็ดเจ็ดใบนะครับ โซ่ข้างใหม่ครับ หูช้างใหม่น็อตใหม่ทั้ง อ่าน็อตบางโคนใหม่สแลกใหม่ ประกับใบมีดใหม่นะครับ ก็ ใหม่ แค่ทั้งคันนะครับ ที่ทำอยู่ก็ประมาณนี้ครับ โอ้ แขนล่ากล้ามปู ก็ สวยงามครับไม่มีสึกไม่มีหักครับ ฝาไฮก็ ไม่แตกไม่ร้าวครับสวย ให้ดูประมาณนี้ครับ คันนี้ลูกค้าเลือกเป็นหลังคาผ้าใบครับ ยางใหม่สี่เส้นครับ เวท ใส่ให้เรียบร้อยครับ แบบใบมีด กองต่างๆก็เปลี่ยนใหม่หมดนะครับ พอเราเช็คใหม่ ทำสีเก็บรายละเอียดให้ใหม่ครับเดินแป๊บน้ำมัน เดินระบบน้ำมันให้ใหม่ แบตเตอรี่ใหม่ครับของอามารอนครับ อย่างดีครับพร้อมหน้ากากเรียบร้อย ไฟ แอล อี ดี ครับไฟ จะเป็นข้างในครับเดินท่อ ท่อกรองให้เรียบร้อยนะครับ ประมาณนี้ครับ คันนี้ก็เบ็ดเสร็จที่ สี่แสนห้าหมื่น บาทนะครับ ลูกค้าที่สนใจรุ่นนี้ก็สอบถามเข้ามาได้ครับเมื่อวานมีเข้ามาหนึ่งคันครับ เดี๋ยวจะรีวิวให้ดูครับ หม้อน้ำใหม่ครับ ปั๊มเชื้อเพลิงก็เช็คให้ใหม่นะครับ อันนี้เป็นหกหก ที สาม ครับ เช็คใหม่ทั้งคันก็ประมาณนี้ครับสวยงาม ปั๊มขาวใหม่ครับรับประกันการใช้งานให้ ลูกค้าที่สนใจรุ่นนี้ก็ ลองพิจารณาดูครับเรามีรถหลายคันครับ หกหนึ่งศูนย์เราก็มีครับ กำลังขึ้นใหม่ครับ อันนี้ลูกค้าสั่งไว้ล่วงหน้าครับก็เลย เพิ่งประกอบเสร็จก็เตรียมจัดส่งครับ หางไฮดรอลิกเร็วนะครับคันนี้ เพราะว่าปั๊มใหม่ครับ ใช่ฟังเสียงเครื่องครับ ให้ให้ดูหางนะครับ หางยกเร็วนะครับ เสียงเครื่องก็มานี่ครับอาจจะเร่งเยอะหน่อย ไม่ได้ปรับคันเร่งครับ เครื่องก็นิ่มดีครับ พวงมาลัยเบาครับ หางระบบไฮดรอลิกดีหมดครับเช็คใหม่หมด ดับเครื่องก็ เงียบดีครับ หางขึ้นเร็วนะครับเราเช็คใหม่ทั้งคันก็จะประมาณนี้ครับ รถตอนนี้ว่างหลายคันนะครับ หกสี่ศูนย์ หกหนึ่งศูนย์ สองเพลา หกหนึ่งศูนย์ เพลาเดียว เอ ที หกหนึ่งศูนย์ ที เอส เก้าศูนย์ หกพันหก นะครับ ว่างเยอะ แล้วก็มีคันที่ติดจองก็มีครับกำลังทำให้ลูกค้าอยู่ ก็ลูกค้าที่หารถอยู่ก็ ลองเข้ามาชมที่อู่ได้ครับ หรือสอบถามเข้ามาได้ครับ เพราะช่วงนี้จะเข้าหน้างานแล้วครับ ต้อง อ่าลูกค้าหารถกัน ล่วงหน้านะครับ เตรียมรถไว้ ถึงเวลาลงงานก็ลุยได้เลย ครับทางร้านก็มีเวลาเช็คเยอะครับ ก็ดูความเรียบร้อยให้ ครับ โอเคครับผมเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ